เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะฮะที่แต่งจัดทรงสไตล์จิกโกมาแบบเต็มลำเลยนะฮะเท่ๆเลยเป็นรุ่น Stallion CT หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไอ มาเลยนะครับ ชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีดำเงาๆ สวยๆ แบบนี้เลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซีซี เป็นระบบหัวฉีดนะ ท่อได้เป็นท่อแต่งออกล่างสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ มีทั้งระบบสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้ามาให้นะอ่ามีปั๊มกระทุ้งของ อาร์ ซี บี แต่งมาให้ด้วยนะครับ เบาะท้ายแต่งแต่งทั้งลำนะครับผมนะ มีแฮนด์ทรงจิโกมาให้ความสูงน่าจะประมาณ สิบสอง นิ้วได้ครับลูกค้ามีกระจกแต่งมาให้ด้วยนะครับ สายถักอีกนะฮะอ่าประมาณนี้เลยนะ ท่อลั่นๆเลยนะอ่าสวยๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆนะ ยางเป็นยางลายฟันเลื่อยนะครับผมนะอ่าชุดสีฝั่งนี้สวยใส่นะ อันนี้เป็นท่อหลอกนะฮะอันนี้เป็นท่อหลอกนะครับลูกค้าเห็นไหมจริงๆมันสูบเดียวใส่ท่อหลอกมาแบบเท่ๆเลยนะครับระบบไฟติดครบครับไม่ต้องห่วงเลยรถพร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะอันนี้ท้ายเนี่ยเป็นท้ายสั้นแต่งมาให้นะครับผมสวยๆเฟี้ยวๆเลยเราเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันอีกรอบนะฮะอ่าประมาณนี้เลยนะครับ หากใครสนใจก็รีบมาจับมาจองได้เลยนะฮะมีมาแค่ลำนี้ลำเดียวทรงแบบนี้ หาเข้ายากมากๆนะฮะนานๆมาทีนะ เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับ หากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ